สวัสดีค่ะ มาดามแองเจิ้ลผู้หญิงศิวิไลจากสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่เพจแห่งการดูดวง AngelaกะTarot และช่อง YouTube AngelaกะTarot 3855 นะคะ แบบมาดามแองเจิ้ลค่ะ วันนี้จะมาเปิดไพ่ทำนายดวงนะคะ ของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ เดือนพฤศจิกายน 2564 นะคะ เป็นดวงโดยรวมนะคะ ความรักนะคะ ของคนโสด คนมีแฟนแล้ว คนมี สถานภาพ ไม่ชัดเจนนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ หรือว่าคนที่แต่งงานแล้วนั่นเองนะคะพูดติดๆขัดนิดนึงนะคะมาดามนอนดึกเช่นเดิมเช่นเคยนะคะ เพราะว่าเวลาของที่ยุโรปนะคะ ช่วงนี้อากาศเริ่มหนาวค่ะ ถ้าฉะนั้นนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ มาดามจะเรียนให้ทราบว่าเป็นการดูดวงโดยภาพรวมนะคะไม่ได้เอาดวงของท่านใดท่านหนึ่ง มาเปิดหรือก็มาอ่านนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ energy ที่เปิดไพ่ออกมานะคะ จะหลากหลายมากนะคะ ขอให้ท่านทั้งหลายเนี่ยนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟัง จะเป็นท่านสุภาพบุรุษหรือท่านสุภาพสตรีนะคะ เป็น energy ของใครให้ไปปรับใช้เอาเองนะคะ เพราะว่าเป็นภาพโดยรวมนะคะเดี๋ยวมาดามจะพูดซ้ำไปซ้ำมานะคะ ช่วงนี้นะคะจะเป็นการดูดวงด้วย จิตวิญญาณจิตสัมผัส โดยการใช้ intuition ก็คือจิตสัญชาตญาณนะคะ แล้วก็ผ่านกฎแรงดึงดูดนั่นเองให้เอาไปปรับใช้กันนะคะ มาดามจะเปิดไพ่ของเจ้าชะตานะคะ ของคนที่เกิดในวันอาทิตย์เดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนะคะ5ใบ ขออภัยนะคะ พูดเจ็บสับไปซ้ำๆย้ำๆเพราะว่ามาดามมีงานประจำด้วยทำคลิปให้คุณก็ดึกแล้ว <laughs> แต่ก็ตั้งใจที่จะทำเพราะว่าจะต้องทำอะไรให้เป็นระเบียบจัดระเบียบตัวเองนะคะ เพราะว่างานตอนนี้เข้ามาเยอะมากทั้งงาน ประจำนะคะ ที่สวิตนี่แล้วก็ยังมีเป็นอะไรที่รักนะคะคือการทำงานออนไลน์นะคะ เลือกที่จะเป็นนักพยากรณ์นะคะ มันเป็นอะไรที่ท้าทายแล้วก็มีความสุขนะคะไพ่ยิปซีเป็นไพ่ที่มีเสน่ห์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมาดามอ่านไพ่ด้วย จิตสัมผัสของตัวเองนะคะอ้าวไม่พูดเยอะแล้วนะคะเดี๋ยวจะวนไปวนมาค่ะ คนที่เกิดในวันอาทิตย์ค่ะเป็นพลังงานของคนที่ต้องปล่อยวางแล้วนะคะ คุณเคร่งเครียดอยู่กับงานมาพอสมควรแล้วนะคะ คุณได้โชคชะตาได้6ดาบนะคะ การปลดปล่อยนะคะ แล้วก็ King of Cups นะคะ ก็คือพระราชาถือถ้วย8เหรียญนะคะ8เหรียญ3ดาบมาเลย แล้วก็คอตกมาเลยด้วย5ถ้วยแบบนี้นะคะ คุณมีปัญหาอะไรกับใครหรือเปล่า กับคู่ของคุณคุณทะเลาะกันใช่ไหมคะ ดูเหมือนจะเป็น energy ของคนที่ มีครอบครัวแล้วนะคะ คุณจะต้องปล่อยวางให้ได้นะคะคุณขาอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่เข้าใจกันนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ ขยายกันเลยนะคะสามดาบออกมาทำไมและทำไมต้องมีห้าถ้วยคอตกเชียวคุณมีเรื่องคุณมีปัญหาทะเลาะกันนะคะ มีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันนะคะเดี๋ยวจะเช็คดูที่คะว่าเป็นพลังงานของการนอกใจหรือว่าการมีกิ๊กมีชู้ หรือว่าทำต่างคนต่างทำให้เจ็บหรืออย่างไรนะคะแต่คุณก็เป็นคู่กันนะคะช่วยกันทำมาหากินนะคะแต่ว่า แหมมันความสัมพันธ์เริ่มสั่นคลอนเนื่องมาจากมันมีปัญหาบางอย่างนะคะไม่ทราบว่าเกิดจากใครคนใดคนหนึ่งเจ้าชะตาอาจจะเป็นสุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรีได้หมดนะคะเรามาปรับใช้กันโอเคเป็น คิงถือเหรียญออกมาอีกแล้วนี่นะคะ ขยายเลยนะคะเดี๋ยวอ่านพร้อมกันเลยเจ็ดดาบนะคะก็มีปัญหากันจริงๆเจ็ดดาบแบบนี้ใครบางคนนะคะ สองคนนี่แหละจะเป็นเจ้าชะตาหรือจะเป็นคู่กรณีคู่กรณีในที่นี้ก็คือคู่ของคุณคนข้างๆของคุณคนโสดหรือคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือคนเป็นแฟนกันคนมีคู่ได้หมดนะคะคนมีคู่นี้ไม่จำเป็นว่าจะต้องแต่งงานแล้วเสมอไปนะคะเป็นคู่กันอยู่ด้วยกันเฉยๆก็เรียกว่าเป็นครอบครัวได้เหมือนกันนะคะโอเค The Judgment ก็ออกด้วยอ่ะโอเค แก้ไข ไปต่อนะคะ Knight ถือถ้วยนะคะอัศวินถือถ้วยโอเคEnergy เป็นไพ่ดาบนะคะเป็นไพ่เหรียญนะคะอาจจะเป็นคุณอาจจะเป็นคนราศีธาตุลมนะคะมิถุนตุลกม มิถุนตุลกม แหมมาดาม แล้วก็คนในธาตุดินนะคะคือไพ่เหรียญนั่นเอง มาดามนะคะไม่เป็นไรไม่เป็นไรต่อ <laughs> ติดขัดนิดหน่อยแต่ตั้งใจค่ะ ไพ่เหรียญนะคะพฤษภกันมังกรค่ะคุณขาความตั้งใจที่คุณมีให้กับคู่ของคุณนะ เราไม่ทราบว่าใครเป็นคนที่สร้างปัญหาใครเป็นคนที่ก่อให้เกิดเรื่องนะคะแต่ดูแล้วเนี่ยค่ะคุณมีอะไรที่มันขัดใจกันอะ มีบางสิ่งบางอย่างไม่ชอบมาพากลในครอบครัวของคุณ3ดาบ7ดาบแบบนี้ใครบางคนไม่พูดความจริงคุณมีอะไรที่ปกปิดกันไว้นะคะJudgment ก็มาโอเค Judgment มาต่อด้วยเนี่ยอัศวินถือถ้วยแบบนี้นะคะ Judgment หมายความว่า ชะตาที่ผ่านมานี่นะคะคุณ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอกค่ะช่วงชะตาในรอบ1 เดือนที่ผ่านมานะคะจนกระทั่งถึงณปัจจุบันนี้คือเดือน พฤศจิกายนนะคะความรักของคุณอาจจะสั่นคลอนตรงที่ว่าอยู่ด้วยกันมานานเกิดอาการเบื่อหน่ายมันพูดอะไรมันก็ไม่เคยพูดความจริงให้เราฟังมีเรื่องอะไรก็เก็บเอาไว้คนเดียว ทุกอะไรทำไมไม่บอกกับคู่ของคุณคะอ้าวเขาพร้อมที่จะฟังเสียงของคุณเสมอคนวันอาทิตย์ขา อ้าว หรือว่าคุณจะต้องแยกทางกันมันเป็นอย่างไรอ่ะเดี๋ยวมาดูไพ่ คำแนะนำหน่อย คำแนะนำว่าอย่างไรคะคุณวันอาทิตย์คะมันเป็นยังไงเนี่ยสองเหรียญคุณอาจจะต้องแยกกันอยู่สักระยะหนึ่งหรือว่าอ่ะถ้าไม่แยกกันอยู่ก็แยกห้องนอนก็ได้อ่ะแยกห้องนอนเสร็จแล้วก็ยังเป็นเจ็ดเหรียญวันนี้ความสัมพันธ์มันค่อนข้างจะหนักหน่วงมากนะคะมีไพ่เหรียญนะคะเหมือนคุณจะเป็นคน ราศี พฤษภกันมังกรก็เป็นไปได้นะคะหรือราศีใดๆก็ได้หมดนะคะเพราะว่าไพ่เนี่ยเป็น energy โดยรวมเราไม่ได้จำกัดว่าเป็นของใครใครเข้ามาชมมาฟังก็ใช้ได้หมดนะคะคำแนะนำเป็นไพ่เหรียญทั้งหมดเลยคุณขาเริ่มต้นใหม่ค่ะคุยกันได้นะคะในเมื่อว่ามันผ่านมาแล้วคุยกันแล้วนี่มันจะแตกหักนะคะเหมือนกับว่าเธอไม่พูดความจริงให้ฉันฟังเธอเป็นอะไรใครทำร้ายจิตใจเธอฉันเปล่าฉันไม่ได้ทำก็คือกรุณาหันหน้าเข้ามาคุยกันนะคะเพราะคุณอะ ทั้งคู่นะคะ มันเกิดมาเพื่อกันและกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยหนักนิดเบาหน่อยคุยกันได้นะคะอันนี้เป็นไพ่ของความรักนะคะคุณอาจจะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะเป็นคนที่ ทำงานซะจนแบบลืมดูแลคู่ของคุณอะดูสิแต่ไพ่ออกมาแบบนี้คุณคะถ้าคุณตั้งใจทำงานนะคะ แต่มันก็เป็นลักษณะของเขาเรียกว่าอะไรนะ มันเป็นไพ่ความรักกับคุณขาเป็นไพ่ หลัก เป็นไพ่เหรียญคุณทั้งคู่จะต้องทำใจให้หนักแน่นมากๆนะคะเรื่องที่มันทะเลาะกันปัญหาในครอบครัวนะกระจุกกระจิกนิดหน่อยๆมันไม่ใช่ปัญหาที่คุณเกิดจากตัวของพวกคุณทั้งสองคนแต่มันเป็นปัญหาที่คนอื่นนำให้คุณหรือคุณไปยุ่งในเรื่องราวของเขาใช่ไหมคะเสร็จแล้วมันแก้ปัญหาไม่ได้ทำยังไงคะคำแนะนำบอกให้ทำยังไงคะคำแนะนำเป็นไพ่เหรียญทั้งหมดนะคะ2เหรียญนะคะ7เหรียญแล้วก็1เหรียญนะคะ อยู่กับตัวเองค่ะแล้วใช้ความคิด นะคะ ตกตะกอนให้มากที่สุดนะคะว่าเราเกิดอะไรขึ้นเราถึงเป็นอย่างนี้ เรื่องที่เกิดขึ้นนะไม่ใช่เรื่องของคนในครอบครัวเลยนะคะเป็นเรื่องที่มันบังเอิญที่ไม่ใช่บังเอิญแต่ยังไงมันก็ต้องเกิดค่ะเพราะว่าคุณอาจจะไปทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งใช่ไหมเหมือนกับว่าไปกวนน้ำให้มันขุ่นน่ะนะเสร็จแล้วเนี่ย มาปรึกษาคนในบ้านคนใกล้ตัวมาปรึกษาสามีมาปรึกษาภรรยาเขาไม่ให้คำตอบคุณคุณก็เริ่มชักหงุดหงิดนะคะไม่อยากฟังใครทั้งสิ้นฉันอยากอยู่คนเดียว นะคะถามว่ามีการนอกใจเกิดขึ้นไหม ไม่มีหรอกค่ะมีแต่ทำอะไรที่ไม่บอกไม่กล่าวกันนะคะ คนนึงอยากจะทำเรื่องแบบนี้แหละแต่คนนึงบอกไม่ยอมไม่ให้ทำแต่มันเกิดขึ้นแล้วคุณคะ มันเป็นเรื่องของความรักคุณไม่มีความอ่อนหวานให้กันเลยคุณไม่มีออกความ เขาเรียกอะไรนะ ไม่มีความโรแมนติกให้กับคู่ของคุณเลย คนที่เกิดในวันอาทิตย์นะเดือนพฤศจิกายนนะคะคุณจะทำแต่งานคุณจะทำแต่งานบางครั้งนะคะเรื่องทำแต่งานไปนะคะแต่สมองไม่ work เนี่ยนะคะมันก็ไม่ถูกนะคุณคะไหนขอบทสรุปสิเดี๋ยวเรามาถาม oracle กันนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะขอบทสรุปให้คนที่เกิดในวันเนี่ยมา2ใบเลยเห็นไหมคะวันอาทิตย์นะคะ เป็นเห็นไหมคะ Six of Cups นะคะไพ่ถ้วยออกมาละมุนนิดนึงแล้วก็ The Hierophant นะคะคนราศี พฤษภนะคะเนี่ยคุณอาจจะเป็นคนเนี่ยเห็นไหมคุณขาคุณมีเรื่องทะเลาะกับคนจริงๆด้วยนะคะบอกแล้วไม่ใช่เรื่องของคุณแฟนคุณสามีคุณภรรยาคุณตักเตือนคุณก็ไม่ฟังใช่ไหมคะคุณเหมือนเด็กอ่ะบางครั้งคุณเหมือนเด็กเลยอ่ะคุณจะเอาชนะคุณขาหนักนิดเบาหน่อยนะคะ คุณเอาชนะคู่ของคุณอ่ะมันไม่ได้หรอกแต่ถ้าคุณนะคะเก็บแรงไว้ทะเลาะกับคนนอกบ้านดีกว่าแกต้องดูด้วยนะคะว่า มันใช่มันถูกหรือว่ามันผิดสิ่งที่คุณตัดสินใจลงไปเห็นไหม แก้ปัญหาด้วยการใช้กำลังนะคะ ทะเลาะต่อตีตบตีกันเนี่ยนะคะไม่เป็นผลค่ะแต่มัน มาดามพูดให้ฟังเฉยๆคุณไม่ได้ไปทะเลาะตบตีด่าทอว่าใครนะคะแต่คุณต้องทะเลาะกับตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นนะคะนอนลงนะคะเอาดาบแทง ให้มันหลับสนิทแบบนี้ดีกว่านะคะก็คือการสงบปากของตัวเองนั่นเองนะคะไม่งั้นนะคะกับคนในบ้านคุณยังทะเลาะเลยใช่ไหมคะคุณไปหงุดหงิดอะไรกับคนนอกบ้านมาเพราะฉะนั้นนะคะใช้นะคะ อารมณ์ที่มันเหมือนเด็กเนี่ยคุณแก้ไขค่ะคุณขามีทั้ง6ถ้วยออกมาแบบนี้แล้วก็มี The Hierophant นะคะคุณขา พระช่วยได้ พระช่วยแบบไหนสวดมนต์ที่คุณ อะไรที่ไม่เคยทำลองทำดูนะคะสวดมนต์ดูคู่ของคุณนั้นนี้เขาอาจจะไม่ฟังคุณหรอกทำไมเพราะว่าหรือคุณนั่นแหละที่ไม่ฟังเขาเตือนก็ไม่ได้บอกก็ไม่ได้เพราะคุณไม่พูดให้เขาฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเห็นไหม บทสรุปออกมาแบบนี้นะคะเนี่ยขอดูไพ่ oracle นิดนึงนะคะ ว่า ถ้าไม่ฟังกันเนี่ยนะคะคนเป็นคู่กันน่ะแล้วคุณจะไปฟังใครล่ะคะคุณขาถ้าอย่างนั้นคุณก็ต้องคิดคนเดียวนะคะ oracle ช่วยบอกคนคู่นี้หน่อยนะคะเป็นคน เป็นคู่รักที่ไม่หวานแหววเลยเป็นคู่รักที่อยู่ด้วยกันมาพอสมควรเป็นครอบครัวที่อาจจะไม่มีคำว่า จะแต่งงานหรือไม่แต่งงานนะคะดูได้หมดนะคะ แบบไหนเห็นไหมคะ ที่เป็น Open Mind ก็บอกแล้วไงว่าให้เปิดใจคุยกันใช่ไหมคะ คุณไปทะเลาะกับใครมายังไม่พอยังเอามาลงในบ้านคุณขาเรื่องงานเรื่อง อื่นเนี่ยให้จบนะคะเวลาเดินเข้าบ้านเพราะฉะนั้นน่ะเราจะต้องคุยกับคนในบ้านให้กระจ่างคนที่ใกล้ตัวเราที่สุดนั่นแหละค่ะเขาเป็นที่ปรึกษาให้เราได้ดีที่สุดนะคะไม่ว่าจะเป็นคนคู่นะคะหรือว่าคน เป็นแฟนกันเนี่ยนะคะ energy กองนี้นะคะของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ใน เดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ลักษณะเป็นแบบนี้จริงๆคุณมีปัญหานะคะจากตัวคุณเองนั่นแหละนะคะจากตัวคุณเองนั่นแหละเพราะฉะนั้นนะคะให้แยกเรื่องงานนะคะเรื่องอารมณ์เรื่องความรู้สึกเอาไว้นะคะไม่เกี่ยวกับเรื่องของความรักเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย keep an open mind คุณขา Your soulmate may differ from your usual type and expectation นะคะ ก็คือถามคู่ของคุณคู่ของคุณช่วยแก้ปัญหาให้คุณได้อย่างอื่นไม่ต้องใส่ใจคุณขามีเวลาก็ นะคะ อยู่กับเขาพูดเขาไม่ฟังก็ปลีกตัวออกไปวิเวกซะไปปลีกวิเวกซะคะ นะคะ ไปสวดมนต์ไปไหว้พระอย่างนั้นก็ได้ถ้าไม่ชอบสวดมนต์ไม่ชอบไหว้พระ ก็หาเพลงฟังก็ได้คุณขาฟังแล้วมันยังเจ็บใจมันยังมันนะ เหมือนกับคนแบบปิดหูปิดตาไม่ฟังอะไรเลยเพราะฉะนั้นนะ คุณนอนตายดีกว่าจะเอาแบบนั้นก็ได้นะคะอยู่กับตัวเองสักพักนะคะหรือไม่ก็ ดูหนังฟังเพลงนะคะอย่างที่เคยเป็นน่ะนะคะคุณขา ใช้ทำอะไรให้มันเป็นเด็กๆนะคะคิดอะไรให้มันแบบว่าสิ่งดีๆเรื่องที่ผ่านมาแล้วในชีวิตน่ะนะคะเอามาปรับใช้คุณขา บางครั้งนะคะเราแก่เกินวัยของเราซะด้วยซ้ำไปนะคนที่เข้ามาดูเนี่ยพลัง energy นะก็อยู่ที่30 ปลายใกล้4หรือว่า4อัพขึ้นไปแล้วนะคะเป็นลักษณะของคนประเภทนี้นะคะคนวันอาทิตย์นะคะที่คนที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะเดือนพฤศจิกายนนะคะ แม่หมอขออภัยที่วันนี้อ่านไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่เพราะว่ามันดึกแล้วจะไม่ทำให้มันก็เป็นความเคยชินที่แม่หมอจะต้องทำนะคะมาดามต้องทำเอาเป็นว่าพลังงานโดยรวมแบบนี้นะคะคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ คุณ อารมณ์ไม่โปร่งใสคุณทะเลาะกับคนนอกบ้านแล้วคุณเอาเรื่องเอาปัญหาไปเคลียร์ในบ้านเสร็จแล้วเนี่ยมันก็เลยเกิดเป็นอะไรคะ การสนทนาวงใหญ่พอวงใหญ่ขึ้นมาเนี่ยคุณถามคนนู้นถามคนนี้เนี่ยมันก็ไม่มีใครเอาด้วยกับคุณสักคนเขาตัดสินว่าตัวคุณเป็นคนผิด เพราะคุณไม่พูดความจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นคุณต้องพูดและคุณปรึกษาคนในบ้านคุณนะคะความรักมันไม่หวานแหววเลยคนวันอาทิตย์ในช่วงในรอบเดือนนี้เนาะเอาไม่เป็นไรค่ะใจเย็นๆนะคะไปนึกถึงสิ่งเก่าๆสิ่งดีๆที่เคยมีให้กันนะคุณไม่ทะเลาะกันนานหรอกนะคะยังไงคุณก็เป็นคู่กันดูสิเห็นไหมยังไงคุณก็เป็นคู่กันคุณคะถึงจะไม่ได้แต่งงานหรือจะแต่งงานแล้วนะคะ The Judgment แบบนี้นะคะแปลว่า หนักแน่นเข้าไว้รักกันเข้าไว้มีแต่ไพ่ดาบไพ่เหรียญคุณขา อารมณ์ชั่ววูบแป๊บเดียว เห็นไหมคะ มีปัญหาคนนอกบ้านก็อย่าเอาไปพานกับคนในบ้านเพราะฉะนั้นมันจะเป็นประเด็นนะคะตามนั้นค่ะมาดามดูให้ประมาณนี้นะคะคนที่เกิดวันอาทิตย์ เดือนพฤศจิกายน 2564 นะคะที่เป็น Open Mind นะคะผู้ที่เขาฟังทุกเรื่องเขาคนข้างตัวคุณนะคะ ไม่สามีก็ภรรยานะคะถ้าเจ้าชะตาเต้าชะตาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายปรับใช้เอาเองค่ะเขาแก้ปัญหาให้คุณได้ค่ะสำหรับวันนี้มาดามแองเจิลนะคะโอเค มาอ่านให้ฟังได้ประมาณนี้นะคะคุณคะไม่ต้องซีเรียสค่ะเดือนหนึ่งเดี๋ยวก็จบแล้วแป๊บเดียววันวันหนึ่งผ่านกันไปเร็วจะตายนี่ก็ใกล้แล้วนะคะ ใกล้จะปีใหม่อีกแล้วคุณขาสิ้นปีไวมาก หนึ่งปีผ่านไปไวเหมือนโกหกเห็นไหม โอเคค่ะ สำหรับวันนี้มาดามฝากกดไลค์กดแชร์นะคะหากเป็นพลังงานเป็น energy เป็นเรื่องราวของคุณ ตรงหรือไม่ตรงหรือไม่ตรงเลยก็ให้ฟังเป็นขำๆให้ฟังแล้วผ่านไปนะคะเอาไปปรับใช้ค่ะคุณขาอย่าเอาไปเป็นพลังงานลบอย่าไปเป็นคิดเป็นเรื่องว่าโอ้ยายหมอดูคนนี้มันดูมันตรงว่าเฮ้ยมันแม่มันใช่เรื่องของกูไม่ใช่นะคะไม่ใช่เรื่องของใครนะคะเป็นภาพโดยรวมนะคะตรงก็ดีไม่ตรงก็ดีตรงมาดามก็ยินดีด้วยกับคำทำนายถ้าไม่ตรงให้ผ่านไปนะคะขอคอมเมนต์ดีๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะคะแล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้มาดามนะคะเพื่อจะได้ออกมาทำคลิป ให้ฟังกันให้ชมกันแบบนี้เป็นประจำค่ะสำหรับวันนี้นะคะ Good night ค่ะ Greeting from Switzerland ค่ะ บ๊ายบาย โชคดีค่ะ